โอ้ โอ้โหปลาดุกไงปลาดุกไง ถึกเลยถึกเลยนี่นี่ หลังนี้ปลาดุกไงทุกคน สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pheng Banna ทุกคนวันนี้เฮาก็อยู่หน้าได้ วันนี้เฮาว่าสิพาทุกคนไปใส่เบ็ดอีกนะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปใส่อยู่อันบึ้งได้เฮาสิไปใส่อยู่แถวไหนาเนาะ ว่าบึ้งนะเฮาลาบแล้ว มันบ่อยากถึกนะ แล้วน้ำก็ขึ้นอยู่แต่ว่ามันบ่ถึกนะ บ่ฮู้ว่าเป็นมันเป็นหยัง ช่วงอันยามปลาลงเฮาจึงสิใส่อยู่บึงเนาะ แต่ว่าเฮาสิไปขุดขี้กระเดือนก่อนตอนนี้เพราะว่าเฮายังบ่ได้ขุดขี้กระเดือนนะเนาะ ค่ำแล้วตอนนี้ก็ โอ้ พอแล้วพอแล้ว เอาถุงยางมาบ่ได้ บ่ได้ถือแนวใส่มาบ่ได้ถือแนวใส่ขี้กระเดือนมา ขี้เดือนแดง มันจะมันจะหมั่นไปได้ขี้เดือน นี่ ตัวก็ใหญ่อยู่แต่บ่ใหญ่ปานใด นี่ขี้เดือนดำตัวนี้ใหญ่ มันอยากมันนี่ดิ ขาดเลยตัวนี้ก็จับมือหนึ่งก็ได้ เย้ขี้เดือนเฮา มันป่นก็ได้นี่กะ นี่ ตัวดำตัวแดงเนาะ มันก็ตัวน้อยนี่ขี้เดือนบ่มีผุ่น ขาดเฮาก็เอาเด้อ ไปทุกคนบัดนี้มาพอดีค่ำเนาะ เบ็ดคันเฮาเอาเบ็ดคันสั้นไปได้บัดนี้แล้วก็ คันสั้นนี่สามสิบเก้าลังแล้วก็คันยาวนี่ห้าสิบสี่คือเก่า ค่ำเลยถือบ่พายไปนำยังมันใส่บ่แล้วนะแล้วเขาก็เยื้องใส่เลย บรรยากาศยามแลง มาทุกคนเราใส่เบ็ดลังยาวก่อน เพราะมันใส่สบายเขาขอใส่น้ำผลน้ำผลใส่เนาะ ยังแต่แล้วมืดอยู่ อืมเอามาหลายกว่าเก่ามื้อนี้มีเท่าใดคนมาให้เบิดนะจักสิถูกหรือบ่ถูกนะน้ำบึ้งก็ขึ้นคือเก่าเด้ทุกคนแต่ว่าเราบ่ใส่เนาะใส่มื้อใส่แต่ละเทื่อมันก็ได้บ่หลายบ่เท่าบ่เท่าแถวไร่นาแต่ไร่นายังพอได้กินเนี่ย มันบ่ลมคือแต่ละมื้อเอ้ายามแลงๆสองพ่อลูกเพิ่นไปก่อนเลยเราชวนเพิ่นมาใส่เนาะเพิ่นเฮาก็มาแต่บ้านแล้วก็ชวนเพิ่นมาใส่เลยเพิ่นบ่มีขี้กระเดือนก็ปั่นเพิ่นนำเดี๋ยวขอโตใส่เบ็ดก่อนทุกคนพอกันยามแลงๆพู้นแหละมันค่ำเลยเฮาก็ใส่ได้แล้วทุกคนเฮาก็ขึ้นมาอยู่ทางเถียงเนาะกำลังสิมานึ่งข้าวกินนะว่าบ่แม่นเจ็ดโมงสิเข้าแปดโมงแล้วบ่ใส่บ่เบิดทุกคนเลยเพราะว่ามันค่ำก่อน
ฮะเด้
บ่เบิดก็บ่เบิดเบ็ดสั้น
คือมาถ่ายฮะเด้
อยู่อยู่อยู่สามคนบัดนี้ใส่เบ็ดนอนนาบัดนี้กับหลานแล้วก็พี่อ้ายเนาะกำลังนึ่งข้าวอยู่
ก็อยู่
หยุดจักหยุดตุดหมอน
อืมคือควายป่าเลย
เสียงเขียดฮ้องหลายขนาดทุกคนข้าวสุกแล้วเด้อข้าวสุกแล้วทุกคนอยากมันมืดหน่อยเด้อแปดโมงแล้ว
เอา เรามากระดาษก่อนไม่กระดาษกับเราออกตลอด
ไปมาเบิดแล้วเนาะ
อืม
เด้ขาวจั๊วะเลย
นี่ครับ
ยุงจะกินผู้ใดอยู่ดี
ว่าหนึ่งในสามนี่แหละ
อ้าตัวจนแดงตายแต่ละมื้อก็ไปซี้แหล้วเนาะ
อืมสวยใส่นี้ด้วยเลย
มาปิ้งปลากับ กบน้อยตัวหนึ่ง สวยเขาเขากระซุกอะไรเขาก็แล้ว ปลาสิบเบ็ดไว้เว้นนี่แหละเขาสิบเบ็ด
อือฮึ
สุกเรียบร้อยแกงหน่อไม้แต่เพ่นพอแหละแล้วก็ปลา เอามา ลงมือเลยได้ มา
น่าจะใช่ค่ะ
ข้าวแรงนำกันทุกคน
ผู้พีนเป้าเอาไว้ยิงนั่นนี่
อันนี้ยิงฉัง ไม่ยิงมาบ่
ครับ ข้าวกันยังใหม่ๆ เป็นไงที่สุก ครับบ่ อะไรโอเคบ่ฮะ
อืม
อืม
ใช่ไหม
อืม ค่ะเขาบอกกิน
แม่นเนาะ
ไปทุกคนไปลุ้นนำกันหากกินข้าวอิ่มเพิ่นกินข้าวอิ่มพอดีเก้าโมง <laughs> ว้าวเจ้า เจ้าหลุดไปเลยเบิดเลยก็บ่จัก เครียดเครียดเครียดไงเครียดไง อืม เฮ้ย เครียดตัวนึง <coughs> โอ้ ถึกแล้วทุกคนถึกแล้ว สัตว์ว่าใหญ่ว่าเต นี่ ดี <laughs> เดี๋ยวตัวหนึ่งเดี๋ยวตัวหนึ่งมันมัน ย้ำมาต้นเมื่อยเดี๋ยวประขอต้น ทับมือนี่แหละ มันมัน ดวงเขาอย่างมากินเดียวเห็นปลาขอเลี้ยงลูกตัวนี้น้อยนี่ดอก ตัวเหลืองนะ ลูกยังบ่ใหญ่ยังบ่ทำไม่ถูกครับ อู้ หึ ยังวะ โอ้ถือช่องลังเลยทุกคน นี่นี่นี่ ถึกเลยบ่ โอ้พระเอกกระถึกเลยได้นี่ ปั๊มจนเมื่อยทุกคน นี่ โอ้ตัวที่สอง ปั๊มจนเมื่อยดีเลย เลยเลย ตัวใหญ่เนี่ยตัวนี้ ห่วย เขาก็ต้องคุมตามัน หลังนี่ มีโดนมีโดน คือกงใช่อันนี้ โอ้ ปลาคอหรือปลาดุกวะนี่ โอ้ปลาดุกไงปลาดุกไง นี่เห็นประตูมันนี่ โอ้นี่นี่นี่ อุ้ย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  โอ้ หลังนี่ปลาดุกไงทุกคน ปลาดุกไงปลาดุกไง โอ้สามแล้ว ตัวใหญ่เขาก็ได้สองตัวตัวน้อยตัวหนึ่ง โอ้ เกือบหลุด เลยเลย อยู่ ใครแต่มันเกาะนั่นนะ อืม อืมหลังต่อมาทุกคน โอ้ดึงจุดกงเว้ย อ้าว ถือบ่วะ โอ้ ถืออีกเลยถืออีกเลยนี่นี่ ลุกลุก อัปเกรดเลเวลสอง อะไรอัปเกรดลงหน่อยหนึ่ง เลยเลยเลย อุ้ย เกือบบ่ได้ <laughs> หลุด <laughs> โอ้ยมันปักมือแล้วเห็ดมือเลย เห็ดมือแล้วพี่อ้ายเอ้ย เห็ดมือเขาเลยเด้ <laughs> ป้าแหลนขึ้นเก็บ ป้ามันเห็ดมือแล้ว อืม เห็ดมือแล้วทุกคน อืม ยังขึ้นมาแล้วหลุดออก ใส่มือแล้วตัวหนึ่งนี่ มันแถมมันโบนัสให้เลย ป้าตัว หมันหมัน มันแถมโบนัสให้พร้อม
มันซ่าตัวนี้รูด
โอ้ คน
มันถือตัวมัน
หืม โอ้ถึกแล้วทุกคน ดึงแห้งอะไรโอ้ นี่ติดแล้วติดแล้ว นี่ ใส่ปลาคอตัวหนึ่ง
หัวโต
มันใหญ่ไปได้
ได้
น้ำน้ำน้ำบ่นะเสียงน้องน้ำบ่
อืมนั่นก็ตายเลย
น้ำพายลายเนาะ เข้าเลิกไปได้
ไปเนาะ
ฮะ โอ้เบ็ดผีอ้ายผีอ้าย โอ้ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ผีอ้าย ปลาคอใหญ่ โอ้ โอ้นี่ โอ้เบ็ดผีอ้ายตัวนี้ เอาเลยเอาเลยมาเอานี่ อืม
เอาไว้ใส่เด้อเอาไว้ให้ใส่เด้อ จะพอใส่แน่
โดย เด้นี่
ไม่เสียเด้อ
หลังไก่กันทุกคน
ใกล้ๆกันเลยด้วยนะ
อืม มาอีกแล้ว
เขียดนะฮะ
ถึกดี
มันบ่
เออแม่นแหละเขียด
เบ็ดเก่าไอ้หลังนี่ ข่อยไพ่ไพ่ข่อยบ่มี
นี่
ข่อยบ่ได้ถือไพ่มาเนาะมันบ่ได้เฮ็ดกิน
หลังใส่เขียดตัวนี้ใส่เขียดกับติดรถเนาะ
ปลาดุกบ่
โอ้โหติดดีเลยแถวนี้ แถวใกล้น้ำขึ้นนี่แหละทุกคนเพราะน้ำมันขึ้นมาแถวนี้เด้ โอ้ถืออีกแล้วนี่ มันออกไปดึงเบ็ดไปในแถวนี้ นี่ เขาลงมาแถวนี้ ถือดีเด้ กับป้าก็บอกจะดึงเบ็ดอีกเด้ ใครกลัวเขาใส่อยู่บึง ใครกลัวหลายเท่า เห็นเอียนกินนี่ทุกคน เฮาอันขี้กระเดือนอันใช้เบ็ดแล้วก็เฮาก็หย่อนเอานะ มันบ่ติดกินนี่โอ้ยหลุดไปซ้ำสมคูณนี่แหละแต่สิได้ โอ้ยพออีกแล้วทุกคนพออีกแล้ว ขอยึงเด้อ หลานชายเป็นเห็ดแล้วคอยคอย เอาเฮ็ดเฮ็ดโอ้โอ้โอ้ปลุกไงปลุกไง โอ้ยยิงมายิงมาโอ้ยลงดินเนี่ยโอ้ตัวใหญ่ดิพี่ไอ้มามาอ่าโทษทุกคนระวังมันปักมืออย่าจับอย่าจับ
มันตัวใหญ่มันตัวใหญ่
นี่นี่โอ้ยสิออกเลยนี่นะ โอ้ยเกาะหนวดมัน ใหญ่กว่าคนของเฮาอีกนะฮะ โอ้จะได้โตเลยพี่ไอ้
สามสี่ตัว
โอ้
อ่าสี่ตัวแล้ว
ตกน้ำ
เลยเลยเลยโอ้แม่ไข่อยู่จักอะนะ สงสัยอยู่ แวบ เกือบ
ฮะ
มาทุกคนเฮายามเบ็ดมาแล้วเลยเนาะเราสิมาเบิ่งผลงานกันมานี่ เฮากับพี่อ้ายเฮาเนาะครับ อันนี้ นี่ จะเป็นผลงานของเราทุกคนโอ้เบิ่งสองสี่ห้าโอ้เราได้ตัวใหญ่เลยทุกคน ดู นี่ตัวใหญ่เนาะ ของเราตัวนี้ผลงานเราบ่ใหญ่ตัวนี้ ได้ปลาดุกใหญ่ตัวตัวเดียวแล้วก็หันกับปลาดุกบ่ใหญ่ปานใด นี่ ผลงานเฮาอันนี้ ไปพอกันมื้ออื่นทุกคน
โอเค
มื้อนี้ก็สิบ
วันก็
เอ็ดโมง จะเข้าสิบเอ็ดโมงแล้วบ่เฮายามมานี่ก็ไปพอกันมื้ออื่นเนาะเดี๋ยวเฮาเมียนปลาเมียนหยังเฮาอาบน้ำอาบในเนาะแบตก็พอดีเบิดเลยนะ
เฮ้ย
<laughs> เจอกันมื้ออื่น สบายดียามเช้าๆทุกคน ห้าก็ตื่นเนาะ วันนี้ไปแต่เช้านะมื้อนี้ บรรยากาศยามเช้าเนาะ เป็นไงเป็นไง อ้าวมันคือดึงกันไปพุ่นวะ ป๊าดโธ่ เหมือนรุดหรือบ่นี่นะ โอ้ย นี่ เดี๋ยวรุดแล้ว ก็ได้ตัวหนึ่งทุกคนหลังแรกแหกมัน เอ้ <laughs> มาแต่เช้ามืดครึ้มคือบนสิตกนี่ ตอนเช้านี่ บ่เมื่อวานนี่ก็เอ้าเด้ ได้ยินเสียงนกเสียงหนูฮ้องยามเช้านี่แหละแบบ มันสิออกจากคอนหั้นนะ ก็เดียวว่าหลุดทีนี้ก็ ของอันแถวกกขกกเขานะว่า เป็นได้เป็นไง คือบ่ของเจ้านะ
ยังบ่ถือก็โต ถ้าก็เห็นเบ็ดสามหลัง
เออ เนี่ยมาแต่ไกลคือยังไงวะ โอ้ ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ตัวใหญ่เติบได้นี่ นี่เกือบไป เกือบไปทุกคน นี่ เกาะกระต้นหิมตามัน พุทธิสมกล้วยตึง ปลาคอ ตัวใหญ่เลย
เฮ้ยเอียนขึ้นมาตายอยู่เทิงอันนี้บ่
ฮะ
เอียนขึ้นมาตายอยู่เทิงอันนี้
เหมือนถึกเบ็ดเขาฉิดเมื่อคืนนี่บ่ ผลงานตอนเช้าทุกคน เด้ ได้ซ้ำนี่แล้วผลงานตอนเช้านะ น้ำหาเบ็ดทุกคนเลย เขาก็เห็นลังหนึ่งอีกช่องลังเนาะเป็นห้าสิบสี่ลัง นำเห็นลังหนึ่งแล้วยังอีกช่องเนาะ นำจนเมื่อยเลยบ่เห็นเลยนี่ก็ใส่อีกต่อไปนี่เบิด <laughs> โอ้โห บางหันบ่เห็นพอดีบ่เห็นชามลังนะครับมานำได้เห็นลังดิเห็นลังเดียว ส่วนพี่อ้ายเพิ่น ได้อยู่ปลาสองโตเนาะ ปลาขอกับปลาเค็ง ปลาเค็งหั่นแหละ แล้วพอกันคลิปหน้าทุกคน ใส่เบ็ดมื้อนี้หาเบ็ดจนเมื่อย บ๊ายบาย